คู่นี้ 5,000 นะครับ 5,000 5 ยก คู่นี้จบแบบไหนครับ รุ่นน้องครับมุมแดง นี่ก็ต่างคนก็ต่างห่างหายเวทีไปนานครับเส้นทางมวยมาเจอกันครับโคจรมาเจอกัน รุ่นพี่กับรุ่นน้อง เจ้าน้ำเงินนี่แรมโบ้ เกียรติชัชนันแรมโบ้อประมวลเดิมครับ จากฝั่งศรีรัตนะครับ พยายามเดินขู่รุ่นน้องครับ แต่ถ้ารุ่นน้องไม่กลัวอะไรก็จะเกิดขึ้นครับ แต่ด้านแรมโบ้ เพราะว่าสภาพร่างกายนี่กำศึกมานาน แดงนี่ได้สดครับ เพชรประกายมุกกับพระชกย้อนยุคในเพชรประกายมุก เกี่ยว กะฟันด้วยศอกครับ โอ้ ดูเดือดอีกคนละ 3,000 นะครับ จากเซียนนุชเดินสาย ฉะนั้นใส่กันไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเดิมพันน้อยเดิมพันมาก ได้สิทธิ์ทุกคู่
เจ็บผลเสือได้ เจ็บผลเสือผม โอ้เจ็บผลเสือเลย เอาเข้าใกล้ๆบ่เข้าใกล้ๆ อย่าลดอย่าลด
มวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปก็มานั่งรอเลยครับคู่ต่อไปนะครับ บิ๊กบอส ลูก โคตรรักนะครับกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งสิทธิ์เสียสงนะครับ
เข้าใกล้เด้อจะออก แล้วจะที่ออกรุด
ลงตัวกันที่ 10,000 นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ธงสะบัด สิทธิ์ช่างปราณีกับยานรงค์ประมวลนะครับ เป็นเอกใหญ่คู่ปิดท้าย
อย่าลุดเด้อโบเด้อเขาก็ยังจะลุดเด้อ ไอ้ขาต่อยมัดไอ้ขาต่อยมัด มันพวงอยู่แล้ว
คู่ป่าสักกับเป๊ปซี่นี่ก็อย่าเพิ่งกลับนะครับ รางวัล มีให้ดาวไว้แล้วล่ะ รออีก2คู่3กับคู่นี้ถ้าไม่ดูเดือดเท่านี่ก็ได้รับสิทธิ์ทันทีคนละ 3,000
ใกล้จิ้มใกล้เดี๋ยวไปหลุดเดี๋ยวหลุดมันเมื่อย ผูไปหลุด เขาใกล้จิ้มเลย เดี๋ยวก็ย่านเดี๋ยวก็เตือนไปเอง เดี๋ยวก็เตือนเดี๋ยวก็เตือน
เอา
จอไปเรื่อย
แลกกันแล้วครับแม่ออกอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ มา1-2มาครับ
จอไปเรื่อย
ทางด้านแม็กนัมแม่สีเสื้อของ เสี่ยเก่งเมืองจันทร์ครับ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เก่งมวยพักยก
เจอแล้วเจอแล้ว
ช่วงนี้ก็มวยพักยกนี่มีเยอะนะครับมีหลายเจ้านะครับช่างนุ่นศรีสะเกษนี่ก็ทำมวยพักยกเหมือนกัน
ออกใกล้ๆ
บนช่วงนี้บอกว่าลูกค้านี่แม่เข้ามวยแม่นเหลือเกินขาดทุนช่วงนี้
กดคอกดคอ
นี่ลูกขวางหน้าครับแม็กนัม เข้าวงในนี่ได้ช่วงได้ลอยครับ
จอไปเรื่อยๆผมยัง มาแล้วมาแล้ว
มวยอุทิศส่วนกุศลครับ มวยมันอย่างนี้ครับคู่มวยนี่ได้เล่นแทบทุกคู่นะครับ ไม่ธรรมดาครับต้องยกเครดิตให้กับทีมงานประสานคู่มวย เอาแล้ว เอาแล้ว มาเห็นดีกันครับแต่เนี่ยฟันมาครับแม็กนัม
ไล่แขนไว้ไล่แขนไว้
หักโอ้โห แม็กนัมนี่เกิดตอนกลางวันนะ ศิลาชัยในกลางคืน <laughs>
ไล่แขนขึ้นบนขึ้นบนจะลงแล้ว
โอ้สับศอกขวาครับแม็กนัม ยัดซ้ายไปอีกครับ อ้าวรุ่นพี่เอายังไง ยัดซ้าย โอ้ฟันครับเอามาโอ้ฟันโอ้โห ไม่เก่งรุ่นพี่แล้วเอาแข้งมา มีครูรุ่นพี่ไม่สนเอามัดมาครับเลมโบ้เด้งดึง เอาแล้วเดือด เดือดแล้ว โอ้ฟันมาครับ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วโบเศร้าแล้ว
โอ้คู่นี้ถ้าครบ5 ยกนี่ใครจะได้รับหลักกับผู้เป๊ปซี่ ต้องตัดลำตัวแทงซ้ายมาครับ ยัดขวาตาม แยกหยุดหยุดหยุด
ครับก็ขอแจ้งไว้ล่วงหน้าครับคู่ต่อไปครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่จะขึ้นคล้องมาลัยครับขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้า มีอาจารย์โสพลคำลีมั่นครับที่ปรึกษาและก็อาจารย์ปรีชาบุญสุข ท่านผอ.วิชิตสิริชนะท่านสจ.วิเชียรและก็สท.อรวรรณ ก็ขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับถ้ายังอยู่ในบริเวณงานตรงนี้ครับ
ราดน้ำนี่ให้มันตรงถาดด้วยนะครับตรงถาดด้วย เดี๋ยวอีก2คู่นะครับเดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ วันนี้บรรยากาศพอดีอาจารย์อ้วนไม่หนาวจนเกินไปเนาะ ต้องยอมรับนะครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศก็ทำให้ไม่หนาวมากเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ในวันที่6ก็ทั้งลมทั้งโอ้โหสารพัดเลย อันนี้ก็เริ่มเย็นๆ
วันนี้ก็ถือว่าฝั่งกันทะลักนี่ก็เป็นพื้นที่ที่เศรษฐกิจดีนะอาจารย์อ้วนนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับเขตนี้แน่นอน
ทุเรียนภูเขาไฟนี่โอ้
มีทุกอย่าง
ไรของอาจารย์เฉลิมพรปีนี้ไม่ได้มากินนะครับ
มีเงาะมีทุเรียนมี
จะมาแก้มืออยู่ด้วยอาจารย์เด้อ
ผลไม้ทุกชนิดครับของอำเภอกันทะลักเราเป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดีที่สุดนะ ในจังหวัดศรีสะเกษ
ซื้อบนันยูเลยบิ๊กซี่ศรีสะเกษนะครับก็แพ็กไว้สองในว่า400 กว่าบาทมาคักปันยังบาท
มีปัญญากินได้สำหรับมากินเป็นหน่วยบ่ได้เลยกินแต่เขาแพ็กไว้
โอ้
เขาใกล้ๆเขาใกล้เขาใกล้เชื่อมมันแน่น เขาใกล้เชื่อมเขาใกล้เชื่อมแน่น
เอารางวัลพิเศษครับคือรางวัลดูเดือด ผลละ 3,000 ก็ยังอยู่นะ ผลละ 3,000 ก็ยังอยู่
แล้วก็วันนี้จะให้หนุ่มพรเทพนะครับบรรยายความมันร่วมนะครับวันนี้ ยก3นะครับแดงแมกนัมน้ำเงินแรมโบ้
แดงแมกนัมอประเสริฐนะครับเดิม ส่วนน้ำเงินก็แลมโบ้อประมวลเดิมครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ลุง หนังสือนิตยสารมวยแชมป์นะครับพี่ลุงภูธรนะครับ ก็ขอบคุณทีมงาน ลูกศิษย์อาจารย์ประเสริฐทุกท่านครับ
นี่เป็นคู่12นะ น้องหนุ่มน้องนม นี่แข้งซ้ายครับแมกนัม แต่นั้นรุ่นพี่ก็พยายามกระชับพื้นที่ครับแรมโบ้ แต่ว่าเข้าไปแล้วดูว่าทำได้ไหมครับ
ก็พยายามอยู่ครับพยายามทำอยู่ แน่นจริงๆครับซ้ายของแมกนัม
นี่เป็นลูกชายของเจ๊ฝน ผู้ทีมงานประสานคู่มวยนะครับ เอาแล้ว ต้องบอกว่าโดนหนักจริงๆครับ หยุดไปเหมือนกันครับ ครึ่งทางนะครับ อัดเชียร์เนคู่ดูเดือดใน 3,000 จากเซียนอุดเดินสาย หมดยก3นะครับมาเชิญพบกับโฆษณาดีๆจากอ้วนเพชรทวีศักดิ์นะครับ
ครับก็ขอบคุณทางด้านผู้ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้100ท่านนะ ก็บางทีก็หลายคนก็ได้ขึ้นเวทีคล้องมาลัยบ้างแล้วก็ บางท่านก็ไม่อยากขึ้น
เดี๋ยวขออนุญาตขายยาสีฟันก่อน
อ๋อยาสีฟันมาอีกแล้วมาอีกแล้วยาสีฟัน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยาสีฟันนะครับ
อ้าว สุดยอด
โบทายาเฮิร์บนะครับนี่ก็ฟันสะอาดนะครับหายใจหอมสดชื่นไม่มีกลิ่นปากนะครับ แม่บ้านคนไหนมีกลิ่นปากนะครับซื้อไปเลยครับซื้อไปให้แม่บ้านครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ซื้อไปแล้วต้องสีทุกวันนะครับสี
อาจารย์สำราญที่อยู่ตรงนี้ก็เอาไป2กล่อง อาจารย์บอยอีก2แล้วก็คนละกล่อง2กล่องอีกก็เยอะทีเดียว
กล่องเดียวนี่168 บาทนะอาจารย์ด้วนนะ
168 บาทแต่ 2กล่องก็
2 กล่องนี่ 300โอ้มีส่วนลด
300 ถือว่า ส่วนลดเยอะครับลดเยอะพอสมควร
หลอดละ18 บาท
ลดละ18 บาทถ้าถูกใจก็ กล่องละ100แกก็ขายนะ <laughs> พอวันนี้มาร่วมด้วยช่วยบุญด้วยนะ ก็ขอบคุณท่านรองเจ้าของยาสีฟัน แต่วันนี้ก็ช่วยงานบุญอ้าวยกที่4ครับ รางวัลพิเศษ
โอ้วันนี้นี่หนุ่มพอเทพได้เก็บภาพแล้วจะไปออกเพจล้ออีหลีชาแนล
อ๋อ เอาเดี๋ยวจะติดตามเดี๋ยวจะติดตาม
โอ้
ยกสี่นะครับพี่วัน
เชิญเลยครับเชิญเลยน้องหนุ่มเชิญเลยครับ
แลมโบ้ก็พยายามครับหัวจิตหัวใจ เลือดนักสู้จริงๆ
ก็ถือว่ากำศึกมานานครับสภาพร่างกายรุ่นพี่ครับ น้องหนุ่มมองดูแล้วคล้ายๆกับยก5นะยก4
คล้ายๆกันครับถ้าไม่บอกว่ายกสี่นะก็ผมคิดว่าเป็นยกห้าครับ
<laughs> ถูกต้องครับ ชูมือให้กับแม็กนัม